สวัสดีครับทุกคน KJ WINGMAN นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ท่าควงกระบองที่ผมได้มาจากการ ควงผิดจังหวะ งงไหมไม่ต้องงง เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าท่าที่ผมจะตั้งใจทำเนี่ยมันคือท่านี้ เนี่ยมันคือท่าโยนปกติท่านี้แหละครับ ซึ่งท่านี้ผมเคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าใครยังทำไม่ได้ นี่นะครับ มันก็คือท่าโยน ปกติ ซึ่งจังหวะตอนที่โยนเนี่ยมันคือตอนที่หงายมือ ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ ลองไปทำตามก่อนได้ จังหวะตอนที่โยนมันคือตอนนี้หงายมือ ส่งจังหวะเนี้ยนะครับ ทั้งสองข้าง เช่นกัน โยนจังหวะเนี้ย อ่ะนี่คือท่าที่ผมจะตั้งใจทำตั้งแต่แรกแต่ปรากฏว่าจังหวะนี้ฮะตอนที่โยนจริงๆมันต้องโยนจังหวะตอนหงายมือตรงนี้ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าผมเผลอไปควงมันต่อลืมโยนไม่ได้โยนตอนนี้ผมดันไป พับมันมันก็เลยกลายเป็นท่านี้เฉยเลยครับดูนะฮะอันนี้คือโยนปกตินะ โยนปกติมันเลยกลายไปเป็นท่านี้ฮะ ง่ายดูอีกที ไม้มาแตะตรงนี้แล้วก็กลายเป็นส่งไม้มันขึ้นด้วยจังหวะนี้พอดีเดี๋ยวทำสโลว์ให้ดูครับ อ่ะนี่คือท่าที่ได้มาจากเผลอควงไปผิดจังหวะหนึ่งเลยได้เป็นลูกเล่นท่าใหม่อันนี้มาเลยอีกทีครับเผื่อใครอยากลองทำตาม จังหวะนี้มาแล้วมันก็เหมือนจะคล้ายๆมาพับตรงนี้แหละครับแต่ปรากฏว่าตอนที่มันหมุนมาเนี่ย จังหวะที่เราพับใช่ไหม จังหวะเนี้ย มือมันจะแตะตรงเนี้ย แล้วก็ส่งขึ้นแต่ต้องรู้จังหวะมันหน่อย ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่มาแชร์เล็กๆน้อยๆให้ฟังนะครับเผื่อใครอยากจะไปลองฝึกกันดูก็ถ้าเกิดใครมีคำถามว่าเราต้องควงยังไงมันถึงจะได้ลูกเล่นไอ้พวกนี้มาเรื่อยๆก็ตอบได้คำเดียวครับคุณต้องควงมันบ่อยๆแล้วเดี๋ยวถ้าต่อเนื่องอะไรพวกนี้มันจะได้มาโดยอัตโนมัติเองที่สำคัญคือคุณต้องฝึกมันบ่อยๆเช่นไอ้พวกท่าพื้นฐานของผมพวกนี้ อะไรพวกนี้แล้วก็พวกต่อท่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวพอคุณเริ่มชินมันก็จะไปต่อท่าอื่นของมันได้โดยอัตโนมัติเองเนี่ยอะไรพวกนี้จากโยนปกติก็จะเป็นเมื่อกี้ มันก็จะได้มาโดยอัตโนมัติเองคุณต้องฝึกบ่อยๆโอเคครับคลิปนี้ก็ถือว่ามาแชร์ท่าที่เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆลองไปฝึกกันดูครับผม